อร่อยไหมลูก น้องปันต้องกินเยอะๆนะจะได้หายป่วยไวนะลูกนะ หายป่วยน้องปันได้ไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวเราให้โอวัลตินหายเย็นแล้วน้องปันก็กินโอวัลตินนะลูกนะ
ไม่ใช่เย็นแล้วอ่ะ
นะ
ไม่ใช่เย็นแล้ว
มันหายหรือยังน้องปันจะกินกับขนมปังเหรอโอเคไปหยิบมาไปเดี๋ยวแม่ตักให้ มันหายเย็นหรือยัง
หายแล้ว
อ่ะกินขนมปังด้วย กินขนมปังด้วยกินโอวัลตินด้วยไงลูก น้องปันไม่กินข้าวน้องปันก็ต้องกินขนมปัง อืม อ่ะ
อ้าว เหมือนเต่าไปเลย
มันเต่าเลยกินเต่าเลยงับเลยเอองับเต่าเลย
ปูนคนอ่ะ
น้องปูนดื้อดิ
บ้าไปแล้ว
เออน้องปูนบ้าไปแล้ว ที่ปันเขากินอยู่เนี่ย เออเดี๋ยวโต๊ะร่วง เดี๋ยวหมาคาบนะ
เดี๋ยวมาป้าโต๊ะ
เออน้องปันกินเต่าเลยเออกัดเต่าเลยกินน้องตินตามไปเลยเออเต่าเรื่อยๆลงคอไปเออ กินเลยกินให้หมดเลยนะเต่าอ่ะน้องปูนโอ้โหวุ่นวายวะเนี่ยไอ้วุ่นวาย
วุ่นวาย
ปูนวุ่นวายพี่ปันเขากินเต่าอยู่นะพี่ปันเขากินเต่าอยู่รู้เปล่า
อ้าว